เจ็ด ปริศนาลึกลับที่โด่งดังของโลกที่แท้จริงถูกเฉลยไปนานแล้วมิถุนายน สองหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด บนโลกเราใบนี้มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับปริศนาลึกลับที่ยังถูกกล่าวอ้างว่ายังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ซึ่งถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ตแต่ในความเป็นจริงแล้วปริศนาบางอย่างที่เราคิดว่าลึกลับนั้นถูกเฉลยไปนานแล้ววันนี้จะหยิบยกปริศนาที่คุณคิดว่ายังไม่ถูกไขเหล่านี้มาเฉลยให้คุณได้อ่านกันว่าแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรหนึ่งการหายไปของชาวมายานี่คือหนึ่งในการล่มสลายของอารยธรรมที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ชาวมายาดูเหมือนจะละทิ้งอารยธรรมที่ซับซ้อนของพวกเขาและหายตัวไปในป่าอเมริกากลางมีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งโยงไปถึงการมากองค์มนุษย์ต่างดาวจนกระทั่งในปี สองพันห้า มีทฤษฎีที่ได้รับการยืนยันในเรื่องนี้อารยธรรมมายาพังทลายลงเนื่องจากภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาทำเองชาวมายาโค่นต้นไม้จำนวนมากจนทำให้ความแห้งแล้งพวกเขาต้องเจอกับความร้อนจากดวงอาทิตย์ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ลดลงจนทำให้พวกเขาต้องละทิ้งดินแดนที่ เคยอุดมสมบูรณ์เพื่อย้ายถิ่นฐานไปหาอาหารต่อไปสองหินเดินได้เองในหุบเขาเดทวัลเล่นี่คือปริศนาที่ถูกพูดถึงกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปีเกี่ยวกับหินที่สามารถเคลื่อนที่ได้เองในเขตพื้นที่แห้งแล้งของหุบเขาเดทวัลเล่จากร่องรอยที่เกิดขึ้นบนพื้นดินสรุปได้ว่ามันเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่มีร่องรอยการรบกวนของมนุษย์หรือสัตว์ใดๆทั้งสิ้นมีทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่ององค์นี้ตั้งแต่ลมฝนแรงดึงดูดสนามแม่เหล็กคนมือบอนหรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาวอีกแล้วแต่สุดท้ายทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบความลับที่ทำให้ก้อนหินเคลื่อนไหวได้ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิจัยจาก Scripps Institute of Oceanography ได้ติดตั้ง จี พี เอส เอาไว้ ที่ก้อนหิน สิบห้า ก้อนและคอยเฝ้าดูพวกมันสองปีต่อมาพวกเขาพบว่าเมื่อเดทวัลเล่เจอกับพายุฝนในฤดูหนาวที่เกิดขึ้นได้ยากน้ำฝนจะไหลลงสู่พื้นดินที่ราบเรียบและกลายเป็นน้ำแข็งในชั่วข้ามคืนส่งผลให้เกิดเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่รอบๆก้อนหินในตอนเช้าเมื่อน้ำแข็งละลายและเริ่มแตกออกประกอบกับลมที่พัดแรงจะส่งผลให้ก้อนหินที่อยู่บนแผ่นน้ำแข็งจะถลายไปได้ไกลลบนอพื้นที่ราบและเมื่อน้ำแข็งละลายเราก็จะไม่พบหลักฐานใดๆเหลือเพียงแค่ร่องรอยที่หินเคลื่อนที่ทิ้งเอาไว้จนเป็นปริศนาให้มนุษย์งุนงงสามเสาเหล็กโบราณที่ไม่ขึ้นสนิมเสาเหล็กแห่งเดลีคือเสาเหล็กโบราณที่ มีความสูง ยี่สิบสาม ฟุตที่ถูกพบในหมู่โบราณสถานกุตุบถูกสร้างขึ้นราวปีคศ สี่ร้อยห้าสิบ และมันสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นสนิมจนมีคนโยงไปว่ามันอาจถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวอีกเช่นเคยแต่จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์พบว่าเสาเหล็กนี้ถูกเคลือบด้วยชั้นบางๆที่เรียกว่ามิซออิตโดยเป็นสารประกอบของเหล็กออกซิเจนและไฮโดรเจนซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เหล็กเกิดสนิมได้ซึ่งถือว่าเป็นความรู้ที่น่าทึ่งของคนโบราณที่คิดค้นสิ่งเหล่านี้ได้สี่ ยู เอฟ โอ ตกที่รอสเวลล์ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าว่ามีวัตถุประหลาดตกใส่ไร่แห่งหนึ่งใกล้กับเมืองรอสเวลล์รัฐนิวเม็กซิโกและผู้คนต่างเชื่อว่ามันคือยานอวกาศที่มาจากนอกโลกรวมถึงทฤษฎีที่ว่ารัฐบาลสหรัฐพบกับนักบินที่มาจากนอกโลกและนำตัวพวกเขาไปเก็บเอาไว้ตรวจสอบอย่างลับๆซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งที่โด่งดังและถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานในขณะที่รัฐบาลสหรัฐออกมาประกาศว่ามันคือบอลลูนตรวจอากาศธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันคือบอลลูนระดับสูง High Altitude Balloon ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบการทดสอบปรมาณูของโซเวียตซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นคอความลับสุดยอดในระหว่างช่วงสงครามเย็นณตอนนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยให้ทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง ยู เอฟ โอ แพร่ออกไปและมันก็ได้ผลมานานหลายทศวรรษเลยทีเดียว ห้า ความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่คือทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบินและเรือบริเวณสามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้จากรายงานระบุว่ามีเรืออย่างน้อยห้าสิบลำและเครื่องบิน ยี่สิบ ลำที่หายไปโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้แน่นอนว่ามีทฤษฎีมากมายที่เป็นสาเหตุของงอเรื่องนี้เช่นมันเป็นพื้นที่สนามแม่เหล็กโลกแปรปรวนมีฟองก๊าซมีเทนที่ปะทุขึ้นมาอย่างฉับพลันมีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ย้ายมีมนุษย์ต่างดาวที่คอยจับตัวผู้คนไปทดลองหรือแม้แต่บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญแต่ประเด็นที่มาหักล้างเรื่องนี้ไม่ใช่การอธิบายเหตุผลที่เรือและเครื่องบินหายไปแต่สิ่งที่ตอบเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดก็คือสถิติการหายไปของเรือและเครื่องบินที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่แตกต่างจากที่อื่นและข่าวเรื่องเบอร์มิวดาก็ถูกสื่อในขณะนั้นสร้างกระแสอย่างต่อเนื่อง เพราะมันเป็นข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจและขายได้นั่นเอง หก ฟอสซิลแมมมอธเพศตัวเมียหายไปไหนนักวิทยาศาสตร์สับสนว่าเหตุใดฟอสซิลแมมมอธที่ถูกพบร้อยละเจ็ดสิบเป็นตัวผู้ส่วนฟอสซิลตัวเมียเป็นสิ่งที่หายากมากในปี สองพันสิบเจ็ด พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งสวีเดนพบว่าสาเหตุของเรื่องนี้เกิดมาจากชีวิตที่น่าสงสารของแมมมอธตัวผู้เมื่อพวกมันโตเต็มวัยก็จะถูกไล่ออกจากฝูงโดยผู้นำที่เป็นตัวเมียจากนั้นตัวผู้ในวัยหนุ่มก็จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือจับกลุ่มเป็นแก๊งหนุ่มโสดซึ่งพฤติกรรมของตัวผู้เหล่านี้จะมีความเสี่ยงในการไปติดอยู่ในหลุมยุบหรือบึงมากขึ้น จนนำไปสู่โอกาสในการเป็นฟอสซิลนั่นเอง เจ็ด เนสซี่สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสตำนานว่าไว้ว่าเป็นเวลาเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผู้คนรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในทะเลสาบเนสอในประเทศสกอตแลนด์แต่มันกลายเป็นนกกระแสหนักขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หลังจากก็มีการสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลสาบแห่งนี้หนึ่งปีต่อมาโรเบิร์ตวิลสันศัลยแพทย์ชาวอังกฤษได้อ้างว่าเขาถ่ายภาพสัตว์ประหลาดในตำนานนี้ได้มันกลายเป็นภาพที่โด่งดังที่สุดจนทำให้มีผู้คนหลงเชื่อมากมาย โดยในปี สองพันสิบสอง มีการสำรวจและพบว่าชาวสกอตแลนด์หนึ่งในสี่คนเชื่อว่าเนสซีมีจริง จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า ทีมนักวิจัยจากนิวซีแลนด์นำตัวอย่างน้ำจากทะเลสาบเนสไปวิเคราะห์และศึกษา ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่ที่นั่น โดยพวกเขาไม่พบหลักฐานของไดโนเสาร์ปลาสเตอร์เจียนปลาดุกอหรือฉลามหรือ ดี เอ็น เอ ของสัตว์ใดๆก็ตามที่พวกเขาไม่รู้จักพวกเขาพบแค่ ดี เอ็น เอ ของปลาไหลมากมายที่นี่ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาพบก็คือ European conger ปลาไหลชนิดหนึ่งที่ถูกพบได้ในทะเลสาบทั่วไปในยุโรปซึ่งมันอาจยาวได้ถึง เจ็ด ฟุตและหนักถึง หกสิบ กิโลกรัมและมันอาจทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นเนสซี่ได้มากที่สุดหรือหากมอ มีสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่านี้แสดงว่ามันไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ เอาไว้เบื้องหลัง ยังมีปริศนาลึกลับที่ถูกนำมาเฉลยแบบนี้อีกมากมายแล้วเราจะกลับมาในภาคต่อไปกดติด